สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันในเกม Cookie Run OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับเข้าสู่ Random Set นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ อ่าสิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับอ่ะเหมือนเช่นเคยเนาะก็มาสุ่มเซตวิ่งกันนะครับ ในแลนด์ที่เก้านะครับอ่ะไปสุ่มกันเลยเนาะ โอเคหนึ่งสองสาม อ่ะรอบนี้ได้ Shining Glitter ปะถ้าผมจำชื่อไม่ผิด อ่าใช่นะครับ ผัดแรกที่สุ่มได้เป็นอ่า Shining Glitter นะครับ ผัดที่สองเป็น อ่าคุกกี้รสโซดานะครับ เพชรที่สุ่มได้เป็นเม่นเกาลัดนะครับ เป็นเพชรของ คุกกี้รสเกาลัดนั่นเองนะฮะแล้วก็สมบัติ สามชิ้นนะครับ ที่สุ่มได้มีถั่วซูเปอร์ไจแอนท์ อ่าบัวรดน้ำนะครับ แล้วก็เปลือกหอยสังนะครับสามชิ้นนี้นะ อ่ะโอเค พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ อืมเก็บ <coughs> เก็บตัวช็อกโกแลตนะฮะ ผมยังไม่ได้ดูเลยว่า ทำไปได้กี่อันแล้วครับ ตัวกิจกรรมอันนี้ เดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวไปลองดูนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไปดูเลยว่าตัวอีเวนต์เนี้ยทำไปได้เท่าไหร่แล้ว โอเค bonus time ฮะ โอเค ผลัดที่สองนะฮะ นึกว่า <laughs> จะนึกว่าจะทัน skill รอบสุดท้าย อ่ะ ต่อไปคุกกี้รสโซดานะฮะ ผลัดที่สอง อ่ะ จบนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านนะครับ สำหรับ อ่า เซตนี้นะ อ่า ที่สุ่มได้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ อ่า แรนดอมเซตใน อ่า สัปดาห์นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูเมื่อ อ่า เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะ สำหรับ อีเวนต์ อ่า อ่า อันนี้ที่เป็น อีเวนต์ยุทธการส่งช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์นะฮะ ผมส่งไปแล้ว สามสิบหก อันจาก แปดสิบ อันก็ <laughs> ยังเหลืออีกหลายอันนะฮะ ก็ทำกันยาวๆเลย แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ เวลาอีเวนต์ก็เหลืออีกประมาณ เก้า วันนะ ประมาณเก้า อ่า เก้า วันกว่าๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไว้กลับมา อ่า พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมีคลิปแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในซีซั่น อ่า รถเลมอนหกนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เนาะ ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับ อ่า คลิป อ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวไว้กลับมา อ่า พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ